วันนี้เราก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับกับ simjung channel นะครับก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ จากกรณีที่โลกออนไลน์พากันแชร์รูปภาพและข้อความของพนักงานการทางพิเศษแห่งประเทศไทย กทพ.โพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กระบุว่าวันที่ยี่วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็น วันที่หมาขึ้นทางด่วนฟรีแทบทุกราย ขออภัยครับแทบทุกสายนั้นล่าสุดนายสุรเชษฐ์ เหล่าพูนสุขผู้ว่าราชการกทพ.ได้เรียกพนักงานคนดังกล่าวมาชี้แจงรายละเอียด ข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นซึ่งพนักงานคนดังกล่าวแจ้งว่ากระทำ โดยรู้เท่าไม่ถึงการเพียงแค่ตั้งใจจะสื่อ ในพื้นที่ส่วนตัวว่า ในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่มักจะมีการจุดพลุซึ่งทำให้สุนัขตกใจ วิ่งขึ้นมาทางด่วนเป็นประจำทุกปีจึงได้มีการคำสั่งภาคทัณฑ์พนักงาน คนดังกล่าว รวมถึงตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นายสุรเชษฐ์ กล่าวด้วยว่ารู้สึกเสียใจต่อการ ที่เกิดขึ้น และต้องขอโทษผู้ใช้บริการและประชาชนด้วย ล่าสุดพนักงานสาวคนดังกล่าวโพสต์ข้อความ ผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวขอโทษต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ระบุว่าจากกรณีที่ข้าพเจ้าโพสต์ข้อความเกี่ยวกับสุนัขขึ้นทางด่วนฟรีนั้น ข้าพเจ้าขอชี้แจงว่าไม่ได้มีเจตนาที่จะหมายถึงผู้ใช้บริการทางพิเศษแต่อย่างใด แต่หมายถึงสุนัขที่จะวิ่งขึ้น มาบนทางพิเศษเป็นประจำโดยเฉพาะในช่วงที่เป็น เทศกาลต่างๆที่มีการจุด พลุ เช่นเทศกาลวันขึ้นปีใหม่เป็นต้น จะมีสุนัขเกิดอาการตกใจจากเสียงพลุ และจะหนีเตลิดขึ้นมาบนทางพิเศษเป็นจำนวนมาก ข้าพเจ้าต้อง ขออภัยผู้ใช้บริการทาง พิเศษที่โพสต์ของข้าพเจ้าก่อให้เกิดความ ไม่พอใจและทำให้ ผู้ใช้บริการทางพิเศษเข้าใจผิด ข้าพเจ้าไม่มีเจตนาที่ ไม่ดีและต้องขอโทษมาณที่นี้ อย่างจริงใจ และจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกขอโทษ ก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ